อย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยก็เลยไปดูดูดูอ่าแอฟโรไดกับเอริสพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จับมาแต่งด้วยเลย
อืมซึ่งวันนั้นนะผมกำลังทำสวนอยู่บ้านครับ <laughs> กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่อะฮะ แล้วก็โดนลากเข้ามาในห้องแต่งตัว
ใช่
แล้วก็นั่นแหละจับโขกไป แป๊บเดียว
แต่ก็ชอบนะ
เออ
ตอนแรกเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จแล้วเมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จ สักพักหนึ่งเรียกตากล้องไปถ่ายเดี่ยว
เออ
ไล่คิมออกจากเฟรม แบบเออไปไปไปออกไปอยากถ่ายเดี่ยวอยากถ่ายเดี่ยว
ก็สนุกดีปีหน้าใหม่ปีหน้าใหม่ ปีหน้าใหม่
อาหมากความเห็นชุด
พี่หมากเห็นชุดไม่เห็นชุดเขาว่ายังไงบ้างเราเข้าไปคอมเมนต์เราก็ตกใจ
โอ้ โอ้
โป๊มะ
โอ้
หรือว่ามันอ๋อมันไม่ใช่เป็นการแต่งรูปคือมัน
ผม โอ้
ของจริงเลย
ผมก็จริงๆมีรูปที่ยิ่งกว่านั้นอีก
เออ
แต่ไม่ได้ลง
ผมไม่ลงใช่โดนบล็อกไว้ก่อน
ใช
เออ
ใช่ใช่ใช่
่
ไม่ได้
เนาะแอบห่วงเบาๆเนาะ
ก็ห่วงไง เออเออเราเป็นอะไรเราเป็น ภรรยาของเขาจะมาปล่อยให้ใครมานี้ได้ไง
โอ๊ย
อันอันนี้อันนี้เราขอจะกินก่อนหรือว่าเขาให้ให้กินเองคะ
ยังไงฮะ
รูปอะรูปอะรูปที่เขาลงอะ
โดเขาเขาส่งให้ดูก่อนใช่เช็คก่อน
ส่งให้ดูก่อนค่ะ
แต่ลงก่อนเลยไม่ถามลงลงก่อนเลย
พี่หมาก